สัปดาห์ที่แล้วเราได้สดับรับฟังบทเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับแรกที่ถูกบันทึกลงบนกระบอกเสียงเมื่อปีพุทธศักราช 2443 กันไปแล้ว สัปดาห์นี้มาฟังอีกหนึ่งบทเพลงสำคัญของชาติไทยจากกระบอกเสียงโบราณอายุกว่า100 ปีกันเลยครับ
แต่ว่านอกจากเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
ยังมีเพลงสำคัญของแผ่นดินที่อยู่ในกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่ง
นั่นก็คือ
ก็คือเพลงรับเสด็จรัชกาลที่ 5 ขณะประพาสยุโรปครั้งที่ 2
แล้วใครเป็นคนอัดอาจารย์
เป็นการบรรเลงเนี่ยนะครับแล้วก็ประพันธ์โดยนายพอลิงเก้แล้วเอดิสันก็นำมาบันทึกลงกระบอกเสียง แล้วผมเอากระบอกนั้นมาให้ฟังเป็นบุญหูด้วย
เอาอีกแล้ว
โอ้อาจารย์
โอ้พระพุทธรูป
โอ้
นะครับอยู่ด้านนี้เลยครับอยู่ด้านนี้เลย
มาหลายองค์แล้วนะ เอามาดูด้านนี้ครับคุณผู้ชม
อยู่ด้านนี้เลย
เสด็จพ่อร.5 เสด็จเยือนยุโรป
ครับ ครับครั้งที่ 2
ครับ
ครั้งที่สอง
2450แล้วเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เป็นเพลงรับเสด็จนะครับ
เป็นเครื่องเป่า
ขบวน
เครื่องเป่า
ใกล้ๆเข้ามาด้วย
ใช่เป็นดุริยางค์เหมือนกับว่าเป็นฐานองครักษ์
โอ้ยชัดมากเลยอ่ะ
ครับชัดมากเพราะว่าเป็นการบันทึกสดอยู่ในห้องของเอดิสันเลย ไพเราะมากครับคนทั่วโลกถือว่าเพลงรับเสด็จเพลงนี้ไพเราะมากมีชื่อว่าสยามิสพาโท
สยามิสพาโท
สยามิสพาโทนะครับ
โหอาจารย์นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยเนี่ย
สมบูรณ์แบบมากครับร่องเสียงยังดีมาก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เชื่อไหมครับว่าเอดิสันเนี่ยนะครับคนที่ประดิษฐ์เครื่องเหล่านี้ให้เราได้บันทึกเสียงเนี่ย
เครื่องบันทึกเสียงกระบอกเสียงเครื่องเล่นเสียง
ใช่ นั่นแหละแกหูตึง
อ้าว
เป็นคนหูตึงคุณเท่ง
เป็นคนหูตึง
เอดิสันเนี่ยนะครับ
ใช่เป็นคนหูตึงแต่บันทึกเสียง ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้ด้วยว่าเสียงที่บันทึกออกมานั้นน่ะเพราะหรือไม่เพราะ
เพราะถ้าฟังด้วยหูเปล่าๆเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้
แล้วทำไงฮะเอดิสันทำไงฮะ
เขามีวิธีครับใช้ฟันเนี่ยกัดกับฮอนตัวนี้
ฟัน
ฟันเนี่ยกัด
กัดไงดิ
ใช่เสร็จแล้วเปิดแล้วเสียงเนี่ยมันก็จะสะเทือน พอสะเทือนแล้วแรงสะเทือนก็จะเข้าไปในโสตก็ทำให้รู้ว่าเพลงนั้นเป็นอย่างไร
อาจารย์นี่ข้อมูลจริงเหรอ
จริงๆครับอันนี้คือเรื่องจริง
เป็นเทคนิคของเขาส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ที่เขาจะสามารถฟังได้ว่าเสียงที่เขาบันทึกจากเอดิสันเนี่ยเป็นอย่างไร
แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรสะเทือนที่ฟันมันก็จะเสียว
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วมันจะเข้าไปในโสตประสาท
โอ้โห
เพราะเสียงมันจะมาเป็นเหมือนมันเป็นคลื่นนะเป็นคลื่นเสียง
เป็นคลื่น ที่สะเทือนเข้าไปใช่
แล้วนี่มันมีอะไรมาเกี่ยวด้วยกับตรวจหัวใจ
นี่แหละครับคือหูฟังรุ่นแรกที่ใช้กับเครื่องเสียง
เนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เหมือนของ
นะครับ
คุณหมอนะอาจารย์นะ
ใช่งั้นคุณเท่งคุณพันลองดูนะครับ
ครับ
เราไม่ลองเราก็ไม่รู้
ถูกต้องครับอาจารย์
นะครับอย่าเพิ่งเอาไปใส่ในหูทีเดียวนะครับเพราะว่าเสียงจะดังมากแต่เพราะมาก นะครับครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเอาไปเสียบแทนนี่
ใช่ถูกต้อง
แทนฮอน
แทนฮอนเลยถูกต้องครับ ลองชมฟังเอาเลยครับ
โอ้โห
มหัศจรรย์ไหมครับ
โอ้
เสียงมันออกมาได้ไงนะ
แล้วนี่ชัดมากเลยกัน
ชัดมากครับ แล้วก็เพราะกว่าจากฮอนอีก
เป็นไงบ้างอะ
แบบดังแบบ เสียงเบสแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยคุณพันธุ์ จะทำเป็นเล่น
ไม่ต้องพูดลองดู เท่ง
เนี่ยยิ่งอ้าว เอออาจารย์ไม่หยอกไม่น่าหยอกกันเลยโอ้อาจารย์แต่พอใส่แล้วมัน
เพราะขึ้นเหรอ
สิ่งจะเพราะมาก
ชัดมากเลยอ่ะ
ครับ
เหมือนเราฟัง ซาวเบลแบบเสียบหูฟังกับฟังเปล่าๆ
in-ear ใช่ใช่ใช่ถูกต้องอันนี้แหละครับคือวิวัฒนาการเริ่มต้นของหูฟังของมนุษย์แต่สิ่งสำคัญครับก็ได้มีการประดิษฐ์เครื่องเล่นจานเสียงปากแตรขึ้นมาเยอะแยะเลย
ปากแตร
นะ ใช่อย่างนี้เราเรียกว่าปากแตร
อ๋อ ครับ
นะแต่ว่า ประวัติศาสตร์ชาติอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คือว่าเรามีการบันทึกเพลงชาติครั้งแรก ของสยามเนี่ย เป็นแบบจานเสียงด้วย
สมัยนั้นคือสมัยรัชกาลที่
2477
2477นะฮะ
และสิ่งที่ท่านจะได้ยินนะครับวันนี้ก็คือว่าเป็นเพลงชาติฉบับแรก
อ๋อ
ฉบับนี้เนี่ยเราใช้จนถึงพ.ศ. 2482 เพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย
ครับ
และเนื้อร้องเนี่ยในแผ่นนี้ในฉบับนี้นะครับยังมีคำว่าสยามอยู่
โอ้
ก็เลยใช้ต่อไม่ได้ก็มีการประกวดใหม่จนเป็นเพลงชาติในวันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ก็คือเริ่มใช้ 10 ธันวาคม 2482 แต่ฉบับนี้เนี่ยคือสิงหาคม 2477
โอ้โห
นะครับ
อ่ะ ผู้ชมนะ
พร้อมหรือยังครับ
เราจะได้ฟัง
นี่แหละครับทำนองเดิมนะครับทำนองปัจจุบันแต่เนื้อร้องเนี่ยเป็นสยาม
ทำนองปัจจุบันเลยนะครับ เพลงชาติ
ครับ
ของไทยนะฮะในสมัยที่ยังเป็นสยาม
ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับคนไทยไม่รู้จักเพลงชาติเลย
ครับ
เขาจึงต้องบรรเลงขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เพื่อให้คนไทยเข้าใจว่าอ๋อนี่แหละคือบทเพลงชาติ
ทำนอง
ทำนองหลังจากนั้นเมื่อจบทำนองตรงนี้เนี่ยจะเริ่มต้นแล้วครับคอยดูนะครับ
เป็นการร้องเหมือนประสานใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมโดยดุริยางค์ทหารเรือ นะครับโอเค นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าเพลงชาติฉบับแรก
โอ้โห โอ้โห
อาจารย์ครับ
ครับผม
ผมตื่นเต้นมาตั้งแต่ มานู่นมานี่มาเพลงชาติมาเพลงนี่ดิ อาจารย์นี่มันคืออะไรครับเนี่ย
รถเนี่ยคือสิ่งที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษสุด
ครับ
ครับ
ต้องถามทั้งพี่เท่งและก็พี่พันธ์นิดนึงนะครับว่า
ครับอาจารย์ ขออนุญาต
ปกติแล้วเนี่ยแผ่นเสียงเนี่ยเวลาจะเราฟังเนี่ย
ครับ
แผ่นเสียงจะต้องหมุน
ต้องหมุนฮะ
ใช่
หมุน
ถึงจะเกิดเสียง
ใช่แต่นี่คือเครื่องเล่นจานเสียงที่แผ่นไม่ต้องหมุน
แล้วมันจะดังไงอาจารย์
แต่เครื่องเล่นจานเสียงเขาหมุน
แผ่นไม่หมุนเครื่องหมุนแทน
ใช่แล้วก็เครื่องเล่นจานเสียงเนี่ยเป็นรถ นะครับ
แผ่นนิ่งอยู่เฉยๆนะฮะ
แผ่นนี้อยู่เฉยๆ
ถ้ากล้องได้เห็นแผ่นอยู่เฉยๆฮะ
นะครับ
เหมือนรถนี้มีมหรสพไปด้วยนะฮะ
ใช่คือรถเนี่ยมีวิทยุในรถแหละ เนี่ยแหละครับ
อาจารย์ถ้าเราวางไม่ตรงล็อกมันจะดังไหมฮะ
เดี๋ยวมันจะวิ่งของมันไปเองไปหาแทร็กของมันเอง
อ๋อไม่เราวางไม่ตรงมันจะวิ่งไปหาแท็กมันเอง
หาร่อง ใช่เพราะว่ามันจะต้องวิ่งเข้าตรงกลางหมดอยู่แล้ว
อ๋อ
มาได้มหัศจรรย์นะครับแต่มันมหัศจรรย์จริงๆ
อ้าวครับผม การที่เราเริ่มต้นสะสมเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจารย์ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
สิ่งแรกเลยก็คือว่าเราเป็นการทำคุณให้แผ่นดินโดยการมอบความรู้ในแง่ของประวัติศาสตร์การบันทึกเสียงของสยามนี่แหละให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสยามเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากว่าต่างประเทศ นะครับเรามีอารยะนะครับเรามีความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับท่านนายกสมาคมอนุรักษ์ เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงแห่งประเทศไทยครับอาจารย์พฤติพลประชุมผลครับ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ